เดอะช็อคย้อนยุค
ไปกันที่สายของคุณสมหมายก่อนนะครับ คุณสมหมายเนี่ยเป็นคนที่ขับรถแท็กซี่นะครับ จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับชีวิตวิญญาณและก็ความตายนะครับ เรื่องนี้ทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนั้น เราจะมาติดตามด้วยกันครับ สวัสดีครับคุณสมหมายครับ
สวัสดีครับพี่ป๋อง
นะครับ นี่อยู่ตรงจุดไหนของกรุงเทพครับเนี่ย
ตอนนี้อยู่หน้าคลังสินค้าดอนเมือง
อยู่หน้าคลังสินค้าดอนเมืองนะครับอ่าเราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะครับ
ครับ
ว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงครับพี่สมหมายครับ
ครับเรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชลนะครับ
อือฮึ
ที่โรงแรมที่ผมได้ทำอยู่ตอนนั้นนะ
ครับ อ่าฮะ
ทีแรกว่าจะไม่เล่าเรื่องนี้
ครับ
ครับเพราะว่ามันมันนานแล้วตั้งแต่ตอนนั้นผมเป็นทหารอยู่
อืม ครับ
ไปอยู่
อ่า
ฮะโรงแรมนี้ ก่อน ก่อนที่ก่อนที่จะรู้
อือฮึ
ว่า เขาทำโรงแรมนี้นะ
ครับ
มันเป็น มันเป็นเมื่อก่อนนี้เป็นสุสานสุสานคนจีน
ครับ
ครับเป็นสุสานคนจีนแล้วทีนี้เขามาจะมาสร้างโรงแรมนี้ทับ
อืม เป็นสุสานมาก่อนนะ
ฮะ ครับ
อือฮึ
แล้วทีนี้สุสานนะเขาปล่อยร้างไปก็คงจะร้างไปนานเห็นครับเห็นคนแก่แถวนั้นก็พูดให้ฟัง
ครับ อืม ๆ ๆ
ฮะด้านหลังนี่จะติดกับทะเล
ครับ
ครับด้านหน้าจะติดกับถนนเลย
อา
ฮะ ตอนที่ผมไปอยู่นะ
ๆ ครับ
ผมไปผมไปวันแรก
อืม
ผมเป็นเป็นเป็นทหารบริการใช่ไหมฮะ
ครับ
เขาจะให้ผมไปนอนนอนเฝ้าโรงแรมที่ที่สร้างใหม่เนี่ย
อืม
ฮะให้ผมไปนอนเฝ้าโรงแรมนี้จะมีพวกพนักงาน
ครับ
สิบกว่าคนนะครับพวกเมดพวกทำงานเมด
อืม ครับ
ฮะ ผมไปนอนคืนแรกผมก็เจอเลย
อ้อ
ฮะข้างล่างจะเป็นห้องโถงเพราะถ้าเราเข้าจากถนนไปเนี่ยจะเป็นออฟฟิศแต่เป็นโอเป็นโอเปอเรเตอร์รับโทรศัพท์ฮะแล้วก็จะมีหุ่นทหารทหารแบบทหารแบบจีนแดง
ๆครับ อืม ครับ อือฮึ ครับ อา ๆ
อยู่อยู่สี่ตัว
ครับ
แล้วทีนี้พักบนเนี่ยมันจะเป็นพักขึ้นมาบันไดสามขั้นเป็นพักขึ้นมาก็อยู่ในห้องห้องโถงเหมือนกันนี่แหละ
ครับ อืม
แต่ยาวออกไปจนถึงอ่าอ่าอ่าระเบียงริมริมทะเลฝั่งโน้น
ครับ อืม
ฮะแล้วทีนี้ผมก็ไปไปนอนอยู่ตรงระเบียงเนี่ย
ครับ
นอนอยู่ระเบียงเอาเตียงสปริง อ่ะเตียงสปริงที่มันมีมันมีเสาสำหรับเสียบมุ้งสี่สี่มุมฮะแล้วก็กางมุ้งกางมุ้งมุ้งแบบทหารนะ
อืม ครับ อืม ๆ ครับ อะฮะ
กางมุ้งนอน พอนอนได้ได้สักพักหนึ่งประมาณประมาณเที่ยงคืนได้
อืม
ผมได้ยินเสียงอ่าเหมือนกับคนวิ่งเล่นกัน
ครับ
อ่าวิ่งตับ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 บนบนพื้นปูนนะพี่ป๋อง
อืม ๆ อือฮึ
ครับ ผมก็ลุกขึ้นมานั่งนั่งฟังดูแต่ไม่เห็นคน
ครับ อา อือฮึ
ไม่เห็นคนได้ได้ยินเสียงวิ่งวิ่งพอวิ่งไปสุดตรงระเบียงอ่าอ่าทางทางติดทะเล
ครับ
อ่าเด็กหัวเราะ
อืม ๆ
แล้วก็หยุดแล้วก็วิ่งกลับคืนมา
อืมครับ
ครับวิ่งกลับคืนมาผมก็มองแต่ไม่เห็นคนนะ
อะฮะ
แต่ไม่เห็นเป็นคน ผมว่าอืม ผมนึกนึกในใจมันมันอะไร
ครับ
สักพักหนึ่งก็วิ่งกลับไปที่ที่ ระเบียงสุดทางทะเลเหมือนเดิม
อืม ๆ ครับ
แล้วก็เงียบหายไป
อะฮะ
ผมก็ไม่คิดอะไรนะผมผมคนไม่ค่อยกลัว
ครับ
ไม่กลัวเรื่องนี้อยู่แล้ว
อ้อ ๆ ๆ
อ่าผมก็เลยนอนต่อ ตอนตอนอ่านอนลงไปก็ พอนอนวางหัวลงไปปุ๊บก็ไม่คิดอะไรนะผมไม่คิดอะไรผมก็หลับ
อืม ครับ
หลับยาวไป อ่าวันหลังมาก็มาคุยกับพวกแม่แม่ครัว
อืม ครับ
มาคุยให้พวกแม่ครัวฟังพวกแม่ครัวเขาบอกว่าก่อนที่จะทำตึกนี้นะ
อา
คนงานมาทำตึกนี้นะ
ครับ
คนคนแรกทะเลาะกันกับแฟนแล้วผูกคอตาย
อา อือฮึ
ปีแรก
ครับ
แล้วพวกชุดนี้ชุดพนักงานชุดนี้ก็ทำงานไม่เสร็จ
อืม
อ่ะก็ทำงานไม่เสร็จก็ไปพากันออกไปเพราะว่าโดนโดนโดนผู้หญิงคนนี้หลอก
ครับ อ้อๆ
อ่า พอชุดหลังมา
ครับ
พอชุดหลังมามาทำอีกลูกเขาอ่ะเด็กประมาณประมาณสามขวบสี่ขวบเนี่ย
อื ม ๆ ครับ
วิ่งแล้วก็เตลิดล่วงลงไปตาย
อ้าวเออ
ครับล่วงลงล่วงลงไปตายทางทางอ่าระเบียงชั้นชั้นสามของของฝั่ง
อะฮะ ครับ
ฝั่งอ่าอ่าทะเลนะฮะ
ครับ
ฝั่งทางทะเล อันนี้ผมก็ไม่รู้หรอกเห็นแต่เขาพูดให้ฟังผมก็ไม่ได้สนใจ
อือๆ
คืนหลังมาก็โดนอีก
ครับ
อ่ะผมก็เจอเจอแบบนี้ทุกคืนเหมือนกับเขาวิ่งเล่นกันอ่ะวิ่งเล่นกันทุกคืนทุกคืนเออผมเมื่อคืนบอกไปพี่ป๋องตอนที่ผมเข้าไปอยู่อ่าโรงแรมนี้ยังทำไม่เสร็จสมบูรณ์นะ
อืม ครับ ครับ ๆ
ครับยังทำได้ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เกือบ
อื
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเขาให้ผมไปนอนเฝ้าเฝ้าเฝ้าพวกของพวกไอ้เครื่องมืออะไรพวกเนี้ย
ม ๆๆ ครับ อะฮะ
อ่า ทีนี้อยู่มาได้ประมาณครึ่งเดือน
ครับ
เมดพนักงานเมดเด็กผู้หญิงอายุสิบเก้าปี
อื ม ๆ
โดนผีเข้าพี่ป๋อง
เหรอ เออ
อ่า
ๆ ๆ อะฮะ
โดนผีเข้าตอนเย็นตอนเย็นเขาจะมีบ้านพักให้พวกพนักงานใช่ไหมอ่า
ครับ ครับ
พอไปถึงบ้านพักแต่ไม่อยู่ไม่อยู่ที่บ้านพักแต่มาอยู่ที่ตึกนี้อย่างเดียวเออจะมาที่โรงแรมนี้อย่างเดียว
เออๆ ครับ
ดึงไว้ยังไงก็ไม่อยู่คนหกเจ็ดคนเอาไม่อยู่
อืม อะฮะ
เออจะมาจะมาอย่างเดียว
ครับ
ปล่อยพอปล่อยมาปุ๊บสักพักหนึ่งเขาก็จะมามานั่งอยู่ชั้นล่างตรงระเบียงกันที่ที่ผมนอนนั่นแหละ
อะฮะๆ
เขาจะมานั่งอยู่เฉยจะไม่ไม่ไม่พูดกับใครไม่สนใจใคร
ครับๆ
เป็นอยู่สามวัน
โอ้โฮ
เป็นอยู่เป็นอยู่อย่างนี้สามวัน
อืม
วันที่สี่เห็นท่าไม่ดีก็เลยให้ให้อ่าคนขับรถ
ครับ อืม
พาเขาไปเออที่ของเด็กคนนี้เขาอยู่สุรินทร์
ครับ
อ่าตอนตอนกลางวันนี่เขาจะปกติธรรมดา
อะฮะ
แต่ตอนกลางคืนนี่เขาจะเป็น
จะมีอาการที่ผิดปกติไป
ครับเป็นเสียงผู้หญิงมั่งเป็นเสียงเด็กมั่งคนคนอาจจะพูดอยู่สองเสียง
อืม ครับ เออ ขนลุกอะฮะ
เสียงครับเสียงผู้หญิงทีเสียงเด็กทีหนึ่ง
เออ ๆ
อ่า ทีนี้ก็เลยผมก็เลยมาปรึกษากับกับกับทางตัวเขาเนี่ย
ครับ
บอกว่าจะกลับบ้านไหมกลับบ้านไปหาพระไปทำทำรดน้ำมนต์น้ำมนต์ไหม
อื ม ๆ ครับ
อ่าเขาก็บอกว่าเออก็ดีเหมือนกันเหมือนกัน
อ้อ
ให้อ่าพอคืนวันที่จะจะจะเอาเขาไปเนี่ย
ครับ
จะเอาเขากลับบ้านเนี่ย ก็เข้าอีก
อืม
ก็เป็นอีกเหมือนเดิม
ครับ
เป็นอีกทีนี้เป็นตาขวางที่ป๋องเคยเห็นคนที่แบบอ่าอ่าลืมตาโดยไม่กระพริบเลยเป็นชั่วโมงชั่วโมงไหม
อะฮะโอ้โฮ ตาแข็งอย่างงั้นเลยเหรอครับเออๆอะฮะ
อ่าตาแข็งเลยแข็งค้างอย่างนั้นเลย แล้วทีนี้ก็เลยอ่าอ่าก่อนที่จะไปเนี่ยแม่ครัวถามก่อน
ครับ
ว่าเป็นใครทำไมต้องมามาทำกับเด็กนี่เด็กเขาเขานิสัยดีทำไมต้องมาแต่ไอ้นี่กับเด็กอย่างเงี้ย
อื มๆ ครับ
เขาบอกว่าเด็กคนนี้ถึงคราวแล้ว
เออ ครับ
เขาจะเอาเด็กคนนี้ไปอยู่ด้วย
อืม อือฮึ ๆ
เขาจะเอาเด็กคนนี้ไปอยู่ด้วยเขาบอกว่าเด็กคนนี้ถึงคราวแล้ว
อืมๆ ครับ
อ๋อทีนี้ แม่ครัวนะป้าแม่ครัวก็บอกว่าเอาอย่างอื่นไม่ได้เหรอให้ทำอย่างอื่นไปให้ไม่ได้เหรอทำบุญทำสังฆทานอุทิศส่วนกุศลไปให้ไม่ได้เหรอเขาบอกไม่ได้
อืม ครับ เออ อะฮะ ครับ
ถึงวาระแล้วเขาบอก
เออ ๆ ๆ
อ่าผู้หญิงผู้หญิงเป็นคนพูดและแล้วเวลาหัวเราะเนี่ยจะเป็นจะเป็นเด็กหัวเราะ
ครับ
อ่าจะเป็นเสียงเด็กหัวเราะแล้ว
เออ
พี่ป๋องเชื่อไหมผมไม่ได้ไปนะตอนที่ตอนที่ไปส่งบ้านเขาที่สุรินทร์นะเอารถตู้โรงแรมไป
ครับ อื มๆ ครับ
ผมไม่ได้ไปอ่ามีคนขับรถแล้วก็เพื่อนที่ที่เป็นเมดด้วยกันไปกันสองคนแล้วก็แฟนเขา
อืมๆ ครับ
ไป ไปถึงนู่นอ่าก็จะมีหมอแบบพวกหมอหมอหมอเขมรนะครับหมอผี
เออ ๆ ๆ ๆ
ทำมนต์ทำน้ำมนต์มามาเป่าวันแรกทำน้ำมนต์มาเป่า
ครับ อืม ครับ
อ่าก็ก็ออกนะ
อืม
ออกนะพี่ป๋อง
ครับ
อ่าอ่าแต่พี่พี่ต๋องคนขับรถแท็กซี่มาพูดคนขับรถตู้มาพูดให้ฟัง
อืม
แต่ทีนี้วันที่สองหมอ ตอนกลางคืนก็เข้าอีก
ครับ
ครับหมอผีก็มาทำนำน้ำมนต์แล้วก็บอกว่าเป็นยังไงจะออกไม่ออกจะไปไม่ไปอย่างเงี้ย
เออ ๆ ๆ
ครับอ่าอ่า อ่า ไอเขาคนนั้นน่ะก็บอกก็บอกว่าไม่ไปทำยังไงก็ไม่ไป
เออ เออ
เพราะว่าเด็กคนนี้ถึงถึงคราวแล้วถึงถึงวาระที่จะเอาเด็กคนนี้ไปแล้ว
ครับ คืออยากจะเอาเด็กคนนี้ไปอยู่ด้วย
อ่าจะเอาเด็กคนนี้ไปด้วยเขาให้เวลาเจ็ดวันนะพี่ป๋อง
เออ ๆ ๆๆครับ ๆ
อ่า เขาเป็นอยู่ที่เขาเป็นอยู่ที่อ่าชลบุรีเนี่ยสามวัน
อืม ๆ
อ่าแล้วคือแล้วคืนวันที่สี่นี่ก็เอาเข้าไป
ไปอยู่สุรินทร์
อ่าไปอยู่สุรินทร์แล้วพี่ป๋องเชื่อไหม
อะฮะๆ ครับ
ไปอยู่สุรินทร์ได้สามวันเด็กคนนั้นก็ตาย
เฮ้ย แล้วแล้วเขา
เชื่อไหม
เขา เขาเสียด้วยสาเหตุอะไรครับ?
ก็นี่แหละครับเป็นเป็นแล้วก็เขาบอกว่าวันสุดท้ายที่ที่หมอผีเอาเอาน้ำมนต์เป่าน้ำมนต์น่ะ
เออๆ ครับ
ครับโทษทีพี่ป๋องอ่าลุกขึ้นแล้วก็เตะขันน้ำมนต์หมอผีในมือ
ฮะ
เขาบอกวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
อื อ ๆ ๆ ๆ
เขาบอกว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วทำยังไงทำยังไงก็ไม่ไปจะเอาเด็กคนนี้ไปอยู่ด้วย
ครับ เออ เออ
ถึงวาระแล้วถึงคราวแล้วว่างั้น
ครับ ครับ
อ่าตอนเช้ามาเด็กคนนี้ก็ ไม่ไม่ตื่นมาเลยพี่ป๋อง
ก็คือเสียชีวิตนิ่ง ๆ ไปเลย
ครับ
ก็คือนอน นอนในคืนนั้น แล้วก็ไม่ตื่นอีก
อ่ะ ครับนอนในคืนนั้นก็ไม่ตื่นเลย
เหรอครับ เออ โอ้โฮ
แล้วแล้วเรื่องนี้ที่ที่ที่ผมจะมาเล่านี่ไม่ใช่อะไรวันที่พี่ป๋องไม่อยู่อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
ครับ อืม ครับ
วันเสาร์ที่แล้วที่พี่ป๋องไม่อยู่
อืม
มีเด็กคนหนึ่งมามาเล่าอ่ะ
ครับ
ที่เขาบอกว่าแต่ไอ้พี่เขาโดนผีเข้าแล้วเอาไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปตายไปตายที่โรงพยาบาลนะที่ไปไปนอนตายนิ่งๆผมก็เลยบอกเออมันเป็นมันเป็นอะไรเนี่ย
อืม ๆ ครับ ครับ เออ
นะ
ไอ้คือลักษณะแบบนี้แสดงว่า มี มีเกิดขึ้นมาบ่อย
ครับ
เออ
ที่แรกผมว่าผมน่าจะไม่เล่านะเพราะเพราะกลัวว่าจะมันเป็นมันมันอ่ายังไงอ่ะ
อะฮะ ครับ อืม
แม่มันจะอ่า
ครับ
คนเด็กๆที่อยากลองอยากเสี่ยงนี่จะกลัวจะนี่อ่ะ
อืม ๆ ครับๆ
อย่างอย่างเด็กที่ไปตามบ้านบ้านร้างบ้านอะไรนี่ผมผมก็กลัวนะเป็นห่วงเขาเหมือนกัน
อะฮะ เพราะว่าจิตใจแต่ละคนนี่มีความเข้มแข็งไม่เท่ากัน
ใช่
ใช่ไหมครับพี่เออ
ใช่
ส เดี๋ยวก่อนนะครับตอนนั้นเนี่ยพี่สมหมายที่บอกว่าได้ยินเสียงเด็ก
ผม
เอ่อ วิ่งเล่นอะไรเนี่ยนะครับ ตอนนั้นเนี่ย
ผมได้ยินทุกคืนครับ
ตัวพี่สมหมายได้ยิน แล้วมีคนอื่นได้ยินอีกไหมครับ?
อ๋อมีผมไปนอนอยู่คนเดียวครับ
คนเดียวเลย
ครับผมไปนอนเฝ้าตึกนั้นอยู่คนเดียว
เออ โอ้โฮ ใจถึงมาก อ๋อเพราะว่าตัวพี่สมหมายเป็นทหารด้วย
อ่า
ก็เลยไม่ค่อยจะกลัวเรื่องอย่างงี้เท่าไร
ครับ
อือฮึ
แต่แต่แต่ลูกค้าที่ไปพักนั่นก็เจอนะพี่ป๋อง
ครับ ครับ
เขาเจอเขาเจอบอกว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเลือดเต็มตัวเลยเดินขึ้นไปชั้นสาม
อื มๆ ๆ ๆ ครับ
เขาก็เดินตามขึ้นไปดู
เออ
ทีนี้ที่ที่เขาเอะใจนะเขาว่าทำไมถึงถึงมีคนอยู่เพราะว่าตึกแล้วโรงแรมหลังนั้นยังไม่เปิดให้คนเข้า
ครับๆเออ
อ่าโรงแรมหลังนั้นยังไม่เปิดให้คนเข้าทำไมมีคนขึ้นไปอยู่ชั้นสาม
ครับๆ
อ่าเขาเห็นเขาเห็นตอนตอนประมาณสามสี่ทุ่ม
อื ม
อ่าแล้วทีนี้เขา
โอ้ นี่แสดงว่า อือฮึ แสดงว่าวิญญาณ อ่า ติดตามน้องเขาไปถึงสุรินทร์นะครับแต่ผมเลยอยากรู้ต่อว่าหลังจากที่น้องเขาเสียไปแล้วเนี่ย
อ่า
วิญญาณของน้อง วิญญาณของคนที่ติดตัวน้องไปเนี่ย เขาจะไปอยู่ตรงไหนครับ มันมีคำถามเกิดขึ้นเหมือนกันนะ เออ
น่ากลัวน่ากลัวจะกลับมาพี่ป๋อง
กลับมาที่โรงแรม
ครับกลับมาอยู่ที่โรงแรมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดตรงที่ว่าอ่าอ่าลูกค้าที่มาพักนี่เห็น
เหรอครับโอ้โฮ ครับ ๆ อื อ ๆ ๆ ๆ
เห็นเดินขึ้นไปชั้นสามบอกว่าเลือดเต็มเลยเสื้อขาว
ครับ เออ
ผมยาวเลือดเต็มเต็มเสื้อเลย
ครับ
อ่าแกก็เดินแกก็เดินตามขึ้นไปถึงชั้นสองแกกลัวแกก็เลยกลับลงมาแกมาพูดให้ผมฟังผมนอนอยู่ข้างล่างเนี่ยแกแกมาพูดให้ผมฟัง
อืม ครับ
พี่ป๋องเชื่อไหมผมก็บอกผมก็บอกแกว่าไม่มีไม่มีคนนอนข้างบน
อืม ครับ ๆ
ไม่มีคนอยู่ข้างบนครับพี่โอ้ยเมื่อกี้นี่ผมเห็น
อืม ครับ
ผมเห็นคนเดินขึ้นไป
เออ
ผมเลยผมก็เดินตามขึ้นไปพี่ป๋อง
ครับ
แต่เดินตามขึ้นไปพี่ป๋องเชื่อไหมตั้งแต่บันไดบันไดไก่ไอ้ไก่ชั้นล่าง
อืม
ขึ้นไปจนถึงจนจนถึงชั้นสามนี่
ครับ
ผมเห็นรอยเลือดไปตลอดจนถึงชั้นสามเลย
เออ ๆ ๆ ๆ
รอยรอยเลือดหยดไปหยดหยดเป็นช่วงช่วงเป็นช่วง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 ไป
ครับ อืม
จนถึงชั้นสาม
โอ้โฮ
แล้วผมก็ไปเรียกเพื่อนไปเรียกเพื่อนพวกที่เป็นทหารด้วยกันกับพวกแม่แม่ครัว
ครับ อื
มาดู
ม ๆ
ก็เห็นกันทุกคนทุกคนเห็นเป็นเลือดหมดแต่ไม่มีคนพักที่ตึกนั้นพี่ป๋อง
ครับ โอ้โฮ เออ ๆ ๆ ๆ โอ้ แสดงว่าวิญญาณเขาเฮี้ยนมากเลยนะครับ
ค่ะ
เออ อ๋อ แต่ตัวพี่
แล้ว
พี่สมหมายตีความว่า วิญญาณนั้นน่าจะกลับมาอยู่ที่โรงแรมนะ
กลับมาครับผมว่ากลับมา
เออ ๆ แล้วปัจจุบันนี้จากความรู้สึกนะ คิดว่าวิญญาณนี้ยังคงอยู่ที่โรงแรมนี้ไหมครับ?
ครับ โอ้ผมออกมานานแล้วพี่ป๋องผมออกมาตั้งแต่โรงแรมนั้นยังไม่ได้เปิดให้ใช้ถ้าเขาเปิดถ้าเขาเปิดให้ใช้ไม่รู้ว่าเขาจะเอาพระมาทำบุญหรือเปล่าผมก็ยังไม่เข้าใจ
เออ อะฮะนั่นหมายความว่า ก็น่าจะมีการทำบุญ น่าจะมีการปัดเป่า
อ่า อ่าพอผม
ก็เป็นไปได้นะ เออ
ครับพอผมปลดผมก็ออกมาผมไปอยู่ที่นั่นสองปี
ครับๆ อะฮะ
ครับ
โอ้โฮ น่ากลัวครับ นะครับ เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นตรงเลยนะครับกับตัวพี่สมหมายนะครับว่าฟังตอนนั้นที่ทำงานอยู่ในสถานที่แห่งนี้มาก่อนนะครับ
ครับกับตัว อ่า
ซึ่งเป็นโรงแรมแห่งหนึ่งอยู่ในจังหวัดชลบุรีนะครับ อยู่แถวพัทยาก็แล้วกันนะ
ครับผม
นะครับ นั่นก็คงจะเป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับพี่สมหมาย
ครับ
นะครับ เรารู้ถึง เอ่อ การเสียชีวิตของผู้หญิง การเสียชีวิตของเด็กนะครับ แล้วก็น้องคนที่เป็น เอ่อ พนักงานที่อยู่ในโรงแรมนั้น ที่บอกว่าโดนผีเข้า
อ่า
และกลับไปรักษาตัวที่บ้านแล้วเสียชีวิตเลย
ครับผม
โอ้โฮนะครับ เออ ตื่นเต้นนะพี่ฟังแล้วก็ขนลุกครับ นึกภาพตามนะครับ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าวิญญาณตอนนี้เนี่ย ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยนะครับ ยังคงสิงสถิตอยู่ ณ ตรงนั้นหรือเปล่า หรือว่าไปผุดไปเกิดแล้วอย่างไรเนี่ยนะครับ
อ่า
อะฮะ ขอบคุณมากพี่สมหมายครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ ยังไงก็ขับรถไปกลับปลอดภัยนะครับ
ครับ
The Shock ย้อนยุค
เอาละครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ เข้าไปดูติดตามผลงานพวกเราได้นะครับ ตามช่องทางต่างๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ